ครับ สวัสดีนะครับทุกคน โอ้ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยคนมาเยอะมาก ก่อนที่จะไปกิจกรรมสนุกๆเนี่ยผมเตรียมเพลงมาให้ทุกคนฟังอยู่เฉยๆก็น่ารักนะครับ ร้องตามได้ไหม ยิ้มเบาๆก็ มองเธอทำให้ฉันแทบละลายแค่เพียงเธอยิ้มดึงมนต์สะกดให้หวั่นไหวยิ่งนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที อยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะ เอ้ยเอ้ยโย เราวันนี้แค่ตื่นทะเลมีคลื่นสุขผมก็มีแค่คุณได้ป่ะช่วยบอกให้เธอแล้วอีกนิดของตัวแล้วทำไมเธอน่ารักจังให้เธอเลิก คือเธอมาดูดูนิ่ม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 รักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆก็อยากรู้จักอยากรู้จักแต่ฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วแค่อยู่เฉยๆทำไม่อยากจะ ขอบคุณครับ
กรี๊ดดังๆให้โฟร์ทหน่อยเร็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว
โอ้
กรี๊ดดิ
โอ
กรี๊ดเลย้ กรี๊ดเลยกรี๊ดเลย
โอ้ ตื่นเต้นมากเลย
สวัสดีค่ะโฟร์ท
สวัสดี
สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะเป็นไงวันนี้โฟร์ทหล่อไหมเอ่ย หล่อขนาดไห นทำมือสิ
อ่า มาดูด้วยผม
อ่าน่ารักไหมเอ่ย
อ่า อ่า
หล่อไหมเอ่ย เสียงเธอสองของคำตอบไม่เหมือนกันเลยนะฟุ๊กเมื่อกี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าอะไรความน่ารักมันทำอื
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ม นี่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะให้กับเมอร์ซี่ ล่าสุดเลยถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับก็เป็นพรีเซนเตอร์มาสักพักแล้วครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าหน้าตัวเองเนี่ยจะได้อยู่ในเซเว่น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็คือ
ชอบเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบว่าซองไงครับเออมันมาซองแล้วก็มีหน้าผมกระติกนึงแล้วเพื่อนเพื่อนแบบว่าก็ก็ก็ทักอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยโฟร์ทเออกูเจอมึงทุกวันเลยว่ะในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตลกดีใช่
อ่า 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 มี feel แบบเอ้ยไม่เจอตัวจริงแต่ไงถ้าคิดถึงก็เข้าเซเว่นไปได้อย่างนี้ใช่ไหมเข้าไปเจออย่างนี้
ใช่ ครับแต่ก็ดีครับดีได้มามาได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวแทนอ่านำเสนอเขาเรียกว่าครีมกันแดดเมอร์ซี่ครับซึ่งมันดีอยู่แล้วครับใช่
ค่ะ นี่ตอนถามตอนร่วมงานหน่อยเราได้เห็นรูปอะไรต่างๆมากมายตอนที่ได้ร่วมงานถ่ายงานกับเออเมอร์ซี่เนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างบรรยากาศความสนุกสนาน
อ่าโอ้ น่าจะประมาณเดือนสองเดือนแล้วมั้งครับใช่ไหมที่เราถ่าย ที วีซี
ฮะ
กัน
เป็นด้วยนะ ซี อี โอทำหน้า เธอบริษัทเธอเองนะ
ใช่ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่นี่ตอนนี้ผมสั้นขึ้นมาจึกหนึ่งแล้วใช่
ประมาณนั้น ค่ะ อืม นี่
อ่า
ยังไงเป็นยังไง
อ่า
เป็นยังไง
ชมอย่างเดียวเลย
ผม ผมจะยาวจะสั้นจึงหนึ่งก็
ถึงผมจะ
ยิ่งพูดว่าสั้นลงมาจึงหนึ่งแล้วมัน
แม้ถึงว่าถึงแม้ว่าแบบว่าผมผมจะสั้นเนี่ยแต่พอจะมัดใจพี่เจนนี่หรือเปล่า หยอกหยอกไอหยอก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 
เอาไงดีอะเอาไงดีอะอยากลงไปนั่งยืนกินกับทุกคนแทนแล้วไม่อยากทำหน้าที่อะไรแล้วว่าเออมัดได้มัดที่เลยมัดใจนะอย่ามัดตาสั่งนะ
อ่า ไอ มัด โอเคครับ
มัดใจเท่านั้นนะโอเค
ครับผม
อ่ะบรรยากาศตอนตอนตอนนั้นคือสนุกสนานไหม
สนุกมากครับสนุกมากครับก็ถ่ายทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้ายันเย็นครับก็จะมีชุดนู่นชุดนี่ครับอย่างมีชุดนักเรียนให้ใส่มีชุด
อ่ะ อืม กิโมโนมีไหม
กิโมโนไม่มี
ไม่มียูกะตะไม่มีนะแต่มีหลายชุดเลยอืม
ไม่มีไม่มีใช่ครับก็สนุกดีครับผม
นี่ถ้าเขาให้
มาดูด้วยผม
อ่าน่ารักไหมเอ่ย
อ่า อ่า
หล่อไหมเอ่ย เสียงเธอสองของคำตอบไม่เหมือนกันเลยนะฟุ๊กเมื่อกี้เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าอะไรความน่ารักมันทำอื
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ม นี่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะให้กับเมอร์ซี่ ล่าสุดเลยถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับก็เป็นพรีเซนเตอร์มาสักพักแล้วครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าหน้าตัวเองเนี่ยจะได้อยู่ในเซเว่น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ชอบเหรอ
ใช่ เพราะว่าแบบมันเป็นแบบว่าซองไงครับเออมันเป็นซองแล้วก็มีหน้าผมกระติกนึงแล้วเพื่อนเพื่อนแบบว่าก็ก็ก็ทักอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยโฟร์ทเออกูเจอมึงทุกวันเลยว่ะในเซเว่นอะไรเงี้ยเออมันก็ตลกดีใช่
อ่า อ่า อ่ามี feel แบบเอ้ยไม่เจอตัวจริงแต่ไงถ้าคิดถึงก็เข้าเซเว่นไปได้อย่างนี้ใช่ไหมเข้าไปเจออย่างนี้
ใช่ ครับแต่ก็ดีครับดีได้มามาได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวแทนอ่านำเสนอเขาเรียกว่าครีมกันแดดเมอร์ซี่ครับซึ่งมันดีอยู่แล้วครับใช่
ค่ะ นี่ตอนถามตอนร่วมงานหน่อยเราได้เห็นรูปอะไรต่างๆมากมายตอนที่ได้ร่วมงานถ่ายงานกับเออเมอร์ซี่เนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างบรรยากาศความสนุกสนาน
อ่าโอ้น่าจะประมาณเดือนสองเดือนแล้วมั้งครับใช่ไหมที่เราถ่าย ที วีซี
ฮะ
กัน
แป๊บนึงนะ ซี อี โอทำหน้า เธอบริษัทเธอเองนะ
ใช่ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่นี่ตอนนี้ผมสั้นขึ้นมาจึกหนึ่งแล้วใช่
ประมาณนั้น ค่ะ อืม นี่
อ่า
ยังไงเป็นยังไง
อ่า
มันยังไง
ชมอย่างเดียวเลย
ผม ผมจะยาวจะสั้นจึงหนึ่งก็
ถึงผมจะ
ยิ่งพูดว่าสั้นลงมาจึงหนึ่งแล้วมัน
แม้ถึงว่าถึงแม้ว่าแบบว่าผมผมจะสั้นเนี่ยแต่พอจะมัดใจพี่เจนนี่หรือเปล่า หยอกหยอกไอหยอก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 
เอาไงดีอะเอาไงดีอะอยากลงไปนั่งยืนกินกับทุกคนแทนแล้วไม่อยากทำหน้าที่อะไรแล้วว่าเออ
อ่า ใช่ ครับ
หน่อย
ที่จริงมันดีมากทุกคนอยากให้ทุกคนลองไปใช้เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่ากันแดด tone up อ่าปกป้องผิว feel แฟนนี่
นี
ปกป้อง feel แฟนยังไงก็คืออ่ากันแดดปกติใช่ไหมครับก็จะเป็นกันแดดปกตินี่แหละ
่ ค่ะ
<laughs> ผมพูดเลยแต่ว่าพอทากันแดดเมอร์ซี่ตัวนี้ครับก็จะทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสมากขึ้นนะครับ
แต่กันแดด อ่า
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ใช่แค่แบบว่าสีผิวเดียวครับใช้สามารถใช้แบบว่าทุกสภาพผิวได้เลยทุกทุกสีผิวได้เลย
ตกใจได้ยินเขาว่าไม่ใช่สีผิวเดียวนึกว่าทาไปแล้วผิวจะเป็นสองสีสามสีไม่ใช่คือทุกสภาพผิว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิวแล้วสว่างขึ้นครับใช่
ทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลย
กันแดดได้ด้วย
กันแดดได้ด้วยแล้วก็บำรุงได้ด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
นี่แต่ที่สำคัญเซอร์ไพรส์ของเมอร์ซี่ยังไม่ได้หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
มีอีก
มีอีกครับ
ให้โฟร์ทลองใบ้ให้ทุกคนได้ได้รับรู้หน่อยว่า
อ้าว
อ๋อเซอร์ไพรส์มันคืออะไร
เซอร์ไพรส์ของเราก็คือ
ค่ะ
คือ
โอ้ตื่นเต้น
จับ จับตาดูดีนะครับ
จับตาสิคะโฟร์ทบอกให้จับตาค่ะ
คือนี่นี่เดี๋ยวป้ายเป็นท่าให้ดู
อ่ะ แป๊บนึงไม่ไม่ต่อยพี่เนาะ พี่สู้นะเห็นกล้ามพี่ยัง
อันนี้คือท่าแล้วทุกคนอาจจะงงว่าคือท่าอะไรอ่ามันคือท่าแล้วนี่
อ่า นี่นี่คือใบแล้ว
เอ้ย งงงงเลยงงกันหมดเลย
ลุก อีก
อีกนิดนึงเหรอ
อีกหนึ่งท่าอีกหนึ่งท่า
มันจะมันไม่ดีไม่งามเพราะว่ากลางเซ็นทรัลเวิลด์เลย
แต่มันเกี่ยวกับเซอร์ไพรส์
แต่มันเกี่ยวกับ ผิว อ่า อันนี้กันแดดเมอร์ซี่ที่หน้าแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันเกี่ยวกับผิวอ่า
ค่ะ รู้หรือยังรู้กันหรือยัง
รู้กันหรือยัง
มันคือ body lotion หรอมีอะไรอีก
อ่า กันแดดทาตัว
โลชั่นทาผิวกันแดดทาตัวมันจะถูกหรือเปล่า
อ่าแล้วทำไมรู้อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวสิเขายังเล่นเขายังเล่นบทให้ทายไม่ถูกอยู่
หยอกหยอกอะไรหยอกอะไรหยอกหยอก
ไม่ใช่นะคะมันคือเอ่อมอร์ฟีนนะคะไว้ฉีดไหล่นะคะเพื่อเพิ่มแบบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมอพี
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไปดูเฉลยกันดีกว่าไหมว่า
เดี๋ยวเราไปดูเฉลยดีกว่า
มันคืออะไรโอเคไป นี่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ body lotion ครับ
ค่ะใครทายถูกบ้างเมื่อกี้ใครทายถูกทุกคนนะคะจริงๆทุกคนทายถูกเลยนะคะก็คือเป็น
เก่งมาก
body lotion ของเรานั่นเองนะคะกันแดดได้ทั้งตัวเลยนี่ เขาบอกว่าทาแล้วมันนั้นเลย
ไม่ขับมุกเฉยๆขับมุกนะครับ
ใช่ไหม อ๋อ โอเคอ่ะให้เดี๋ยวให้ลองกันได้
ได้อยากทาให้เห็นเป็นตัวอย่างครับเพราะว่ามัน
ได้เลยค่ะเนื่องจากแบบมันไม่สะดวกเนาะเป็นเป็นของพี่แล้วกันนะคะ
นี่
อะไรนะพี่เจนนี่หน้าเลยนะ ฮะ ผมวันนี้พี่เจนนี่หน้าขิงมาก ก็ไม่รู้แหละโฟร์ทากันแดดให้อ่ะเฮ้ย อ่ะเปลี่ยนอ่ะเหมือนคนจะเกลียดพี่เยอะพี่ขอกินได้ไหม กินนะกินไปเลย โอ้ยกินจะกินแต่โฟร์จะป้อนนะ ดูหน้าดิคนนี้ดูหน้าดิ อย่าทวิตด่าพี่นะ เอาโอเคค่ะ ไปแป๊บนึงนะคะไปข้างหลังเมื่อกี้แล้วพี่ใส่ชุดส้มด้วยเหมือนเหมือนจะไปปิดทองหลังพระเลยค่ะโฟร์ค่ะ อะไรตรงตรงนี้ก็ได้ เนี่ยไปอย่างเงี้ยค่ะเดินเข้าข้างหลัง แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะขอเป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคะแป๊บนึงโฟร์จะทาฝั่งนั้นบอกฮึบฮึบไม่ใช่ เหมือนมีเอ่อบุรุษพยาบาลมาดูแลมากกว่า ไม่แทบทำกันจะดีไม่คือแฟนเลย นี่ เห็นไหมคะเพราะเจนนี่มองไม่เห็นค่ะ
นะมันมันฉ่ำขึ้นแล้วมันก็สว่างแรงใสขึ้นครับผมนะ
เป็นไงคะ นี่จริงไหมทุกคน
อ่า
จริงใช่ไหมนี
ใช่เลย
่ เพราะว่ากันแดดใหม่ของเราเนี่ยมันดีมากจริงๆนะคะเป็นกันแดดนะคะที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะอันนี้ก็คือมีเอ่อผ้าแก้มป่อง
ถ้าแกบอก อ่าถ้าแกแก้มป่อง
อ่ และท่าที่สามคือ Little Heart
Little Heart หรือ
รู้จักแต่ Little Mermaid อ่ะ อันนี้คือ Little Heart เหรอ Mini Heart ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เขียนมา Little Heart เอาใหม่ ก็คือ Mini Heart นั่นเองอย่างนี้นะ
Mini Heart ก็คือท่านี้ อ่าใช่
นี่ทุกคนจะต้องกระโดดอ่ะแล้วก็ทำท่านะคะใส่
มีสองท่า
เอ่อโฟร์ทนะคะ ซึ่งสามท่านผู้โชคอ่ะห้าท่านผู้โชคดีนะคะ ได้แก่ ท่านแรกค่ะ
ท่านแรก number หกครับ ร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับ ก็เธอฉันอยู่ดีใครก็ wanna be อยากจะเป็นเธอเอาช่วยขอโอกาส ลงเธอเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหม Always twenty-four seven พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายและคือ how to make ได้เปล่าความสุขของเธอนั้นเป็นสิ่งที่กล่าว number one ในใจคอยเอาใจเธอยามเช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกฉันได้ไหมนโยบายละลายจริงๆคือตัว everything you say ขอโอกาส ลงเธอมาเป็นคนนั้นของเธอ ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหม ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า โอ้ ขอบคุณครับ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ Candidate ครับ Yeah.